สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เช้าวันนี้ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตีห้าครับมาพบกับช่องปอนบ้าน ยูทูบ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามนะครับ ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องปอนบ้าน ยูทูบ ไว้ด้วยนะครับเมื่อท่านกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดเลือกทั้งหมด เมื่อเราขึ้นคลิปเมื่อไหร่ท่านจะเห็นคลิปช่องปอนบ้าน ยูทูบ ทันทีอย่าลืมนะครับดูช่องนี้มีความสุขต้อง ช่องปอนบ้าน ยูทูบ ครับ ทักทายพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทุกท่านครับตอนนี้ รู้ครับว่าพี่น้องชาวนา มีความหวังแล้วก็รอเงินอยู่ แต่มันไปติดขัดขั้นตอนไหนจึงนานจ่ายจริงๆนะ ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วฟังครับ เอาเป็นเรื่องๆไปมันมีสองเรื่องที่จะได้เงินอยู่ขณะนี้นะครับ ก็คือเรื่องที่หนึ่ง ไร่ละห้าร้อยรอบสองเป็นยังไง ก็ล่าสุดนะครับคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติงบประมาณ สำหรับจ่ายไร่ละห้าร้อยรอบสองแล้วนะครับแต่ที่ยังไม่จ่ายเนี่ยอยู่ที่ธกส ธกสยังไม่ได้ดำเนินการ กระบวนการในการจ่ายยังไม่ได้ประกาศวันจ่ายออกมานะครับก็มีแหล่งข่าวเปิดเผยออกมาว่า ก่อนที่ธกสจะจ่ายนั้น ต้องเข้าที่ประชุมบอร์ดธกสก่อนเมื่อบอร์ดธกส ผ่านการประชุมบอร์ดธกสก่อนหลังประชุมบอร์ดธกสจึงจะจ่าย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าจะเป็นเดือนมีนาถึงจะได้เพราะอะไรครับเพราะบอร์ดธกสนี่ส่วนใหญ่เขาจะประชุมกัน ช่วงปลายเดือน ของแต่ละเดือน พอประชุมเสร็จ ก็ นั่นแหละครับ ถ้าเรื่องต้องผ่านการประชุมบอร์ดบอร์ดธกสก่อนนี่ เรื่องไร่ละห้าร้อยรอบสองนี่คงจะยกยอดไปจ่ายในเดือนมีนาคม ภายในเดือนกุมภาพันธ์คงจะไม่ได้ แต่ถ้า มันไม่เกี่ยวกับการประชุมบอร์ดธกส ก็น่าจะจ่ายได้ เอารอฟังข่าวกันต่อไปครับแต่ที่แน่ๆชาวนาได้แน่นอนเพราะคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณให้แล้ว สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านนะครับรอรับเงินได้เลยนี่เหลือติดขัดอยู่ตอนขั้นตอนของธกส รอประกาศวันจ่ายออกมาเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ ประกันรายได้ข้าวเป็นยังไง ตอนนี้ก็มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเพื่อคำนวณส่วนต่างจ่ายแก่ชาวนาประกาศถึงงวดสิบห้าแล้วนะครับโดยประกาศทุกวันจันทร์ ใครที่จะได้งวดไหนก็ตามแต่วันที่ระบุวันเกี่ยวข้าว ประกาศออกไปทีละรอบละเจ็ดวันเป็นช่วงเจ็ดวันที่เกี่ยวข้าว ใครอยู่งวดไหนก็ว่ากันไปก็ประกาศมาถึงสิบห้างวดแล้วแต่ปรากฏว่าตั้งแต่งวดแปดเป็นต้นมายังไม่ได้จ่ายเงินเพราะงบประมาณไม่เพียงพอจ่าย ต้องอยู่ระหว่างของงบประมาณเพิ่มเติม ตอนนี้ยังไม่เข้าที่ประชุมครม.เท่าที่ติดตามข่าวนะครับ ก็ยังเรื่องประกันรายได้ข้าวเนี่ยยังอยู่ระหว่างเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.เพื่อ ขออนุมัติงบประมาณเพิ่มเติม เมื่อได้รับงบประมาณเพิ่มเติมจากคณะรัฐมนตรีแล้วจึงจะจ่ายได้ อ้าวคราวนี้ก็พี่น้องก็วิเคราะห์ สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่า ระหว่างไร่ละห้าร้อยรอบสองกับประกันรายได้ข้าวที่กำลังอยู่ระหว่างของงบประมาณเพิ่มเติมนี่อันไหนจะได้ก่อนกัน ในทางวิเคราะห์แล้ว เขาว่าไร่ละห้าร้อยรอบสองเนี่ยน่าจะได้ก่อนเพราะอะไรครับ เพราะ เพราะว่าอนุมัติงบแล้วเหลือเฉพาะธกสจ่าย ในขณะที่ประกันรายได้ ยังไม่ได้เสนอเรื่องเข้าขออนุมัติงบในครม.ความเป็นไปได้ที่ไร่ละห้าร้อยรอบสองจะจ่ายก่อนก็เป็นไปได้สูง แต่ ทีนี้ เรื่องก็มีอยู่ว่า ถ้าหากว่าสัปดาห์ต่อมาสัปดาห์ที่จะถึงนี้ มีการประชุมครม.แล้วเสนอเรื่องของงบประกันรายได้ข้าวเข้าไปเลยนี่ มันก็ไม่แน่ว่าประกันรายได้อาจข้าวอาจจะจ่ายก่อนก็ได้เพราะประกันรายได้ข้าวไม่ต้องรอบอร์ดธกสประชุม ทำนองนี้ครับ สรุปแล้วก็ ถึงแม้ว่าไร่ละห้าร้อยรอบสองจะอนุมัติงบแล้ว ก็ยังไม่แน่ว่าจะจ่ายก่อนได้เพราะ มันมีความสูสีกันอยู่ว่าถ้าภายในสัปดาห์หน้านี้ ประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าๆมีการประชุมครม.หลังจากนั้นไป สี่ห้า วัน อาจจะเริ่มจ่ายประกันรายได้ข้าวเลยก็ได้เพราะเขาไม่ต้องรอบอร์ดประชุมกันอีกส่วนไร่ละห้าร้อยรอบสองนี่รอบอร์ดประชุมกันก็อาจจะไปจ่ายมีนาซึ่งสรุปอันไหนจะได้ก่อนกันกลายเป็นสูสี ทั้งๆที่ไร่ละห้าร้อยรอบสองเนี่ยอนุมัติงบแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้ก่อนนะครับสรุปกลายเป็นสูสีกัน ถ้าว่า สัปดาห์หน้าเรื่องประกันรายได้เข้าของงบและ รัฐบาลอนุมัติงบ ยังสามารถจ่ายได้ภายในเดือนกุมภาได้ด้วย ขึ้นอยู่กับว่าสัปดาห์หน้าเข้าที่ประชุมครมครมไหมของบประกันรายได้ข้าวนะครับ รอติดตามข่าวกันต่อไปครับ ก็เป็นกำลังใจอยากให้ได้ไวๆทั้งสองอย่างครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาครับ สวัสดีครับ